เรามาภาวนาเรียกว่าเมตตาตน มาเมตตาผู้อื่นด้วยเมตตาตนเมตตายังไง ก็ที่เราปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ยเพราะเราหวังความสุขที่มั่นคง อย่างเช่นที่เราทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา มันทางที่จะแสวงหาความสุขที่ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ขึ้นลงกับเหตุการณ์ภายนอก พอเราเห็นความสุขที่ได้มาจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันก็ผ่านไปผ่านมา มันได้บ้างไม่ได้บ้างถึงจะได้ มันก็เสียไป แต่ความสุขในทางธรรมมันสุขเหมือนสุขดาวบนท้องฟ้า สุขใสอยู่นั่นนะไม่เปลี่ยนแปลง ที่ว่าเมตตาผู้อื่น ก็เราทำทานใครจะเดือดร้อนที่ไหน เรารักษาศีลก็ยิ่งไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครๆเวลาเราภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกให้สบาย ความโลภความโกรธความหลงของเราก็จะน้อยลง ไม่ได้ออกไปเพ่นพ่านรบกวนชาวบ้านเขา ก็ปล่อยรับความดีจากเราไปด้วยแล้วก็เราเป็นตัวอย่างให้เขา ให้เขาเห็นว่ามนุษย์เราทำได้นะ ถ้าเราดูตามสื่อมวลชนอย่างเดียว ก็จะเห็นกัน ชิงดีชิงเด่นกันเอารัดเอาเปรียบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่น่าดู ถ้าดูแต่ฝ่ายนั้นว่า ว่ามนุษย์เราก็ไม่ได้แย่แย่แย่ แต่ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นมนุษย์ที่ดีเราก็มีเราก็เป็นตัวอย่างให้เขาเห็น มนุษย์ที่มีคุณธรรมมนุษย์ที่มีศีลมีธรรม สร้างความเย็นให้โลกได้ นี่เรียกว่าทำความดีที่มันแผ่ออกไป ไม่ใช่เฉพาะของเรานะมันแผ่ออกไปสู่ผู้อื่นด้วย อย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าของเรา ตอนที่พระองค์สำเร็จแล้วที่จริงท่านจะอยู่แบบองค์เดียวไม่เกี่ยวข้องกับใครก็ได้ ท่านทำกิจของท่านเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ท่านเห็นประโยชน์ในการที่จะออกมาตั้งวินัยตั้งธรรม ไม่ใช่ของง่ายๆนะบางทีอ่านไปอ่านมาเรื่องพระองค์นั้นก็มาทำความเดือดร้อนแบบนี้ภิกษุณีองค์นั้นก็ทำเดือดร้อนแบบนี้ชาวบ้านก็ทำเดือดร้อนแบบนี้พระเจ้าต้องจัดการ ต้องวางวินัยสิกขาบท เป็นพันๆข้อ มันจะสอนใครบางที่ก็คงดื้อมาหาท่าน ท่านก็ต้องอยู่กับคนดื้อ แต่พอจะได้ปราบเขาได้เพราะท่านเห็นประโยชน์ที่จะตั้งธรรมวินัยให้เป็นที่มั่นคง อยู่จนทุกวันนี้ก็คิดดูสิเราอยู่คนละฟากโลก 2,600 ปีที่แล้วผ่านมาแล้ว พระธรรมของพระองค์ยังมีอยู่ยังเป็นตัวอย่างให้ดีให้เรา ตอนนี้มันอยู่ที่เราแล้ว เราจะเอาธรรมะของท่าน สานต่อ หมายความว่าปฏิบัติตาม ให้เป็นตัวอย่างให้คนที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็คนรุ่นหลัง นี่เราสร้างความดีขึ้นมา มันไม่มีขอบเขต มันไม่มีรั้วกั้นบอกว่าเฉพาะภายในรั้วกั้นนี่มันจะมีความดีภายนอกมันไม่สนใจความดีมันแผ่ออกไปทั่วไป ในการแสวงหาความสุขที่เรียกว่ารับผิดชอบมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นชื่นใจในตัวของเราที่สร้างความดีได้แบบนี้ นายตั้งใจว่าจะสร้างให้มันดียิ่งขึ้นไป ไหนๆเราก็โชคดีแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเอาเลย ข้อวินัยข้อธรรมอะไรที่เราพอจะปฏิบัติได้เราเอาไปเลย กอบโกยบุญเท่าไหร่เท่าไหร่ท่านไม่เรียกว่าโลภนะท่านเรียกว่าอุทานสัมปทาพร้อมด้วยความอุตสาหะ ก็เข้าใจสร้างความดี สร้างความสุขในทางที่ถูกที่ต้อง จึงขออนุโมทนาด้วย